เมฆ ผู้กองเมฆก็เลยคิดว่าสายดำทำสายขาวใช่ใช่
สวัสดีครับ นี่มารีวิว
คน ล้มตายอ่ะที่อยู่กลางตรงเนี้ย
ลูกฟุตบอล Molten
สิบปีผ่านไปก็ปีละจุด
สามห้าห้าห้านะครับ รุ่นชื่อรุ่น
หนูก็เริ่มคิดแล้วว่า
ซื้อมาจาก Lazada นะครับ
มันอะไรรู้กันหมวดคนนั้นทักอีกอย่างคนนั้นทักอีกอย่าง
ได้คูปองแล้วก็ส่วนลด เรามา unlock unbox กันนะครับว่าลูกฟุตบอลนั้น
จนทราบว่า มันเป็นตรงสมัยเสือ
จะตรงตามที่โฆษณาไว้หรือเปล่า
คือตามหมวดทำใหญ่โตมาก็เริ่มเริ่มเริ่ม คือเจอนะคะ เจออะไรคะเจอเหมือนมีดผ่ากระดูกอก
มีลูกฟุตบอลแล้วก็แถมตาข่ายนะครับ
ผ้าขาวพอเปิดไปอ่ะเป็นกระดูกเป็นเป็นกระดูกที่บีบเขาบอก
มาให้ ยี่ห้อ Molten
มันจำใต้บันได
ไม่แล้วกระดูกนี้ไปไหนแล้ว
ยี่ห้อ Molten นะครับ
เขาไปทำลาย
ส่วนรุ่น
อ๋อไปทำอะไร
จากพวกหมวดทำเขาจะเอาไปทำลายทำลายเขา
เนี่ย
ไม่ดีเลย
เอาไปแทบจะไม่รู้เรื่อง
สามห้าห้าห้า
ว่าคนหรือยังไง
ควบคุมเลย
เบอร์ห้าครับรองจากฟีฟ่านะครับ
ตอนนี้ผมรู้มาว่าพี่เมนเนี่ย
น่าจะเป็นแบรนด์ของ Made in Japan ของญี่ปุ่น
ซึ่งคนทักมาว่า
ดูหนัง พียูลักษณะการเย็บทุกอย่าง
ปลอบพิงเขาอยู่เนี่ย เขาอยู่ตรงนี้ด้วย
เนียนกริบครับสวยงามมาก
เดี๋ยวผมจะส่งทนายไพศาลกับเมียผมเนี่ย
ตัวนี้สามารถใช้ในการแข่งขันได้นะครับ แล้วก็ซ้อม
ไปคุยรายละเอียดเขา